เอาอยู่ใจน้อง
She
She
เธอผู้หญิงคนเดียว
เธอผู้หญิงคนเดียว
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 We
We
พวกเรา
พวกเรา
We
We
พวกเรา
พวกเรา
We
We
พวกเรา
เรา
He
He
เขาผู้ชายหนึ่งคน
เขาผู้ชายหนึ่งคน
He
He
เขาผู้ชายหนึ่งคน
ชายหนึ่งคน
He
He
เขาผู้ชายหนึ่งคน
ผู้ชายหนึ่งคน
Is
is
มัน
มัน
is
is
มัน
มัน
is
is
มันคือ
มันคือ
is
is
มันคือ
มันคือ
is
is
มันคือ
มันคือ
it
it
มัน
มัน
it
it
มัน
มัน
it
it
มัน
มัน
his
his
ของเขา
เขา
his
his
ของเขา
ของเขา
his
his
ของเขา
ของเขา
yourself
yourself
ด้วยตัวคุณเอง
ด้วยตัวคุณเอง
yourself
yourself
ด้วยตัวคุณเอง
ด้วยตัวคุณเอง
yourself
yourself
ด้วยตัวคุณเอง
ด้วยตัวคุณเอง
they
they
พวกเขาพวกมัน
ของพวกมัน
They
they
พวกเขาพวกมัน
พวกมัน
They
they
พวกเขาพวกมัน
พวกมัน
Them
them
พวกเขาพวกมัน
พวกเขาพวกมัน
Them
them
พวกเขาพวกมัน
พวกเขาพวกมัน
Them
them
พวกเขาพวกมัน
พวกเขาพวกมัน
เวลาเลือกคำมาเติมในประโยคความหมายจะต้องเข้ากันนะลูกนะ แล้วก็จะต้องถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ ซึ่งครูจะไม่ลงลึกในเรื่องของไวยากรณ์ แต่ครูจะให้หนึ่งเนี่ยแปลแล้วก็จำรูปแบบของประโยคไป เพราะว่าเราไม่มีเวลาแล้วในการลงลึกของโครงสร้างไวยากรณ์เข้าใจไหมครับนะ มันต้องจำอะไรเยอะแยะ จะให้ครูปอสอนนะสอนได้ แต่ทีนี้เวลามันจะไม่ทัน แล้วครูก็คิดว่าข้อสอบของหนึ่งมันไม่น่าจะโหดขนาดนั้น ไม่งั้นเด็กก็ตกหมดนะ เขาช่วยผู้ใหญ่อยู่แล้ว สุดา is
สุดา is
a good student
a good student.
สุดาเป็น
สุดาเป็น
นักเรียนที่ด
นักเรียนีที่ดี
She likes
She like
to read
to read
a lot
a lot.
เธอชอบอ่านหนังสือ
เธอชอบอ่านหนังสือครู
มากๆ
มากๆครูไม่ใช่ว่าผมเชื่อตามเขาแล้วผมไปสอบตกไม่ใช่นะ ถ้าผมทำตามเขา ถ้าเขาตรวจเขาจะตรวจคอมอะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่าถ้าผมไปส
เขาตรวจเป็นคอมแสดงว่าข้อสอบเป็น choice
ของผมตรวจให้เขา
อืมข้อสอบก็เป็น choice ใช่ไหม choice หมดใช่ป่ะ
หมวดฝน
อืมก็ลองก็ลองดูลูกก็อิงตามนี้ไปก่อนเพราะว่าเอ่อหนึ่งไม่มีอะไรมาให้ครูเลยนอกจากหนังสือเล่มนี้นะลูกนะแล้วก็มันก็ต้องอิงตามเขาอ่ะลูก
อิงตามเขาแล้วถ้าผมทำตามเขาแล้วผมผิดอ่ะไม่ใช่ว่าผมผิดนะ
ไม่ไม่ที่ครูเช็คก็ไม่ผิดเนี่ยอย่างประโยคนี้ไม่ผิด อ่าเร็วๆเข้าเร็ว Suda is
Suda is
a good student.
good student.
She likes
She like
to read a lot.
to read a lot.
Suda is
Suda is
a good student.
good student.
She likes
She like
to read a lot.
to read a lot.
Suda is
Suda is
a good student.
good student.
She likes
She like
to read a lot.
to read a lot.
สมศักดิ์ loves
สมศักดิ์ love
his dog.
his dog.
His
His
ของเขา
ของเขา
His
His
ของเขา
เขา
His
His
ของเขา
เขา
สุดา loves
สุดา love
his dog
สมศักดิ์ไม่ใช่เหรอ
เออสมศักดิ์ขอโทษลูก สมศักดิ์ reads
สมศักดิ์ love
สมศักดิ์ loves
สมศักดิ์ love
his dog
his dog.
สมศักดิ์รัก
สมศักดิ์รัก
หมาของเขา
หมาของเขา
สมศักดิ์ loves
สมศักดิ์ love
his dog
his dog.
สมศักดิ์รัก
สมศักดิ์รัก
หมาของเขา
หมาของเขา
สมศักดิ์ loves
สมศักดิ์ love
his dog
his dog.
สมศักดิ์รัก
สมศักดิ์รัก
หมาของเขา
หมาของเขา
I saw
I saw
a red book
a red book
in that bin.
in that bin.
ฉันเห็น
ฉันเห็น
หนังสือ
หนังสือ
สีแดง
สีแดง
ในขยะใบนั้น
ในขยะใบนั้น
It's mine.
Is mine.
มันเป็นของฉันเอง
มันเป็นของฉันเอง
I saw
I saw
a red book
a red book
in that bin.
in that bin.
It's mine.
Is mine.
I saw
I saw
a red book
a red book
in that bin.
in that bin.
It's mine.
Is mine.
I saw
I saw
a red book
a red book
in that bin.
in that bin.
It's mine.
Is mine.
อ่าต่อไปลูก My sister and my brother นะลูกนะ
My sister and
อันนี้มีสองคน ก็เลยใช้คำว่า they ที่แปลว่าพวกเขา My sister
My sister
and my brother
and my brother.
พี่สาวของฉัน
พี่สาวของฉัน
และพี่ชายของฉัน
และพี่ชายของฉัน
like to sing
Like to sing.
ชอบร้องเพลง
ชอบร้องเพลง
They sing
They sing
when they can.
whenever they can.
เพราะเขา They sing
They sing
whenever they can.
whenever they can.
พวกเขาร้องเพลง
พวกเขาร้องเพลง
เมื่อใดก็ตาม
เมื่อใดก็ตาม
ที่พวกเขาสามารถทำได้
พวกเขาสามารถทำได้
My sister
My sister
and my brother
and my brother
like to sing.
like to sing.
They sing
They sing
whenever
whenever
they can.
they can.
My sister
My sister
and my brother
and my brother
like to sing.
like to sing.
They sing
They sing
whenever
whenever
they can.
they can.
My sister
My sister
and my brother
and my brother
like to sing.
like to sing.
They sing
They sing
whenever
whenever
they can.
they can.
สมศักดิ์ likes
สมศักดิ์ like
to play football.
to play football.
สมศักดิ์ชอบเล่นฟุตบอล
สมศักดิ์ชอบเล่นฟุตบอล
He ก็คือแทนสมศักดิ์นะลูกแทนผู้ชายคนเดียว
He
He plays it
He play it
every day.
every day.
เขาเล่น
เขาเล่น
ฟุตบอลทุกวัน
ฟุตบอลทุกวัน
สมศักดิ์ likes
สมศักดิ์ like
to play football.
to play football.
He plays it
He play it
every day.
every day.
สมศักดิ์ likes
สมศักดิ์ like
to play football.
to play football.
He plays it
He play it
every day.
every day.
สมศักดิ์ likes
สมศักดิ์ like
to play football.
to play football.
He plays it
He play it
every day.
every day.
สมศักดิ์ likes
สมศักดิ์ like
to play football.
to play football.
He plays it
He play it
every day.
every day.
You แปลว่าคุณ Yourself แปลว่าตัวของคุณ You แปลว่าคุณ Yourself ตัวของคุณ You แปลว่าคุณ Yourself ตัวของคุณ You are not yourself today.
You are not yourself today.
วันนี้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง
วันนี้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง
You are not yourself today.
You are not yourself today.
วันนี้คุณไม่เป็นคุณของตัวเอง
วันนี้คุณไม่เป็นคุณของตัวเอง
You are not yourself today.
You are not yourself today.
วันนี้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง
วันนี้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง
You are not yourself today.
You are not yourself today.
วันนี้คุณไม่เป็นคุณของเอ่อวันนี้คุณไม่เป็นคุณตัวของตัวเอง
วันนี้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง
อ่า ต่อไป ลินดา likes to cook.
ลินดา like to cook.
ลินดาชอบทำอาหาร
ลินดาชอบทำอาหาร
ลินดาชื่อผู้หญิงคนเดียวแทนด้วยคำว่า
She
She Linda likes to cook.
ลินดา like to cook.
ลินดาชอบทำอาหาร
ลินดาชอบทำอาหาร
She cooks
She cook
whenever she can.
whenever she can.
เธอทำอาหาร
เธอทำอาหาร
เมื่อใดก็ตาม
เมื่อใดก็ตาม
ที่เธอทำได้
ที่เธอทำได้
ลินดา
ลินดา
like to cook.
like to cook.
She cooks
She cook
whenever she can.
whenever she can.
Linda
ลินดา
likes to cook.
like to cook.
She cooks
She cook
whenever she can.
whenever she can. ลินดา
Linda likes to cook.
like to cook.
She cooks
She cook
whenever she can.
whenever she can.
ต่อไป Tom doesn't like English
Tom doesn't like English
because
because
Tom ไม่ชอบภาษาอังกฤษ
ทอมไม่ชอบภาษาอังกฤษ
because
because
เพราะว่า
เพราะว่า
it's very difficult
it's very difficult
มันยากมาก
มันยากมาก
Tom doesn't like English
Tom doesn't like English
because
because
it's very difficult.
it's very difficult.
Tom doesn't like English
Tom doesn't like English
because
because
it's very difficult.
it's very difficult.
Tom doesn't like English
Tom doesn't like English
because
because
it's very difficult.
it's very difficult.
ต่อไป My sister น้องสาวของฉัน and I แล้วก็ตัวฉัน like to read cartoons ชอบอ่านการ์ตูน We read them every day นะ ก็คือทำไมลูก อ่า ถ้าเกิดมี and I ให้แทนด้วยคำว่า we ที่แปลว่าพวกเรา มี and I ให้แทนด้วยคำว่า we ที่แปลว่าพวกเรา มี and I ให้แทนด้วยคำว่า we ที่แปลว่าพวกเรา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก อ่า เห็น and I ปุ๊บแทนด้วยคำว่า we พวกเรา เห็น and I ปุ๊บแทนด้วยคำว่า we พวกเรา เห็น and I ปุ๊บแทนด้วยคำว่า we พวกเรา My sister and I
My sister and I
like to read cartoon
like to read cartoon.
น้องสาวเอ่อน้องพี่สาวของฉันและฉัน
พี่สาวของฉันและฉัน
ชอบอ่านการ์ตูน
ชอบอ่านการ์ตูน
We read them
We read them
every day
every day.
พวกเราอ่านมัน
พวกเราอ่านมัน
ทุกๆวัน
ทุกๆวัน
My sister and I
My sister and I
like to read cartoon
like to read cartoon.
พวกเรา
พวกเรา
ชอบอ่าน
ชอบอ่าน
อ่า My sister and I
My sister and I
like to read cartoon.
like to read cartoon.
We read them
We read them
every day.
every day.
พี่สาวของฉัน
พี่สาวของฉัน
และฉัน
และฉัน
ชอบอ่านการ์ตูน
ชอบอ่านการ์ตูน
พวกเรา
พวกเรา
ชอบอ่านมันทุกวัน
ชอบอ่านมันทุกวัน
ต่อไป No those roses
Those roses
are beautiful
are beautiful.
I like them.
I like them.
Roses เติม s แสดงว่าดอกกุหลาบหลายดอกแทนด้วยคำว่า them Roses เติม s ดอกกุหลาบหลายดอกแทนด้วยคำว่า
Them.
them Roses เติม s ดอกกุหลาบหลายดอกแทนด้วยคำว่า them
Them.
Those roses
Those roses
are beautiful
are beautiful.
I like them.
I like them.
ดอกกุหลาบเหล่านี้
ดอกกุหลาบเหล่านี้
สวยงาม
สวยงาม
ฉันชอบมัน
ฉันชอบมัน
ฉันชอบพวกมัน
ฉันชอบพวกมัน
Those roses
Those roses
are beautiful
are beautiful.
I like them.
I like them.
Those roses
Those roses
are beautiful
are beautiful.
I like them.
I like them.
Those roses
Those roses
are beautiful
are beautiful.
I like them.
I like them.
โอเค.